ก็เต็มที่ครับ
เป็นไง weight weight นี้ตอนแรก
ตอนแรกเวทร้อยสิบเจ็ดปล่อยครับ จริงร้อยห้าครับ
อืม อืม
ก็พี่สามพยาเขาถอนแล้วก็
เราก็มาเข้าเวรแทนเนาะก็ต้องไปปล่อยขึ้นมา
ครับ
คิดว่าไฟต์หน้า weight เราต่อไปจะชกพิกัดไหนดีที่สุดครับ
ก็สิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์ได้เลย
ครับผม
อืม
เห็นคู่ชกเราบอกว่าเขาทำได้แล้วตามจริง 117 ตามพิกัด แต่ว่าเรามาเปลี่ยนแผนอีกทีหนึ่งต่อยปล่อยๆทำให้เขาเบียดไปเบียดมาทำให้เราได้รับชัยชนะ
ก็ คิดว่าต่อยสิบเจ็ดครับเพิ่งมาเมื่อวานครับ
อืม อืม
รู้ตัวสามทุ่มครับ
อืม
นั่งรถทัวร์มาตั้งแต่อุบลครับ
มาแทน
อ๋อ มาแทน
เพราะเดิมทีเจอกับสามพยา
อ๋อเขาปล่อยปล่อยมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไงผลงานเราไฟต์นี้
ก็ ก็ถือว่าดีครับ
อืม
แล้วคู่ชกเรามาแข่งไหม จังหวะที่เราเสียบแต่ละดอกจังหวะยกสามยกสี่
ไม่เท่าไหร่ครับ
เขาไม่ยอมทิ้งตัวนะต้อง
ก็
เขาแข่งไหม
เขาก็แข็ง
อืม
เราคิดว่าจังหวะนั้นในกรรมการน่าจะจับใช่ไหม
ใช่ครับ
เลยฮึด
รอเขาทันจับอยู่
ตอนที่ยังกรรมการยังไม่กลับไม่จับอ่ะ เราเป็นไงเรา
หนีไปเรื่อยๆครับ
แข่งอะไรเหนื่อยไหมจังหวะนั้น
ก็ก็เหนื่อยปกติครับ
ก็เลยคิดในใจว่าทำไมกรรมการไม่จับสักที
ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วก็กรรมการยุติการชกทำให้เราได้ชัยชนะไปแบบไม่ครบยกเป็นไง ผลงานช่วงนี้ดินดีพอใจอะไรฝากแฟนๆหน่อย
ก็ฝาก ก็ ฝากติดตามไฟต์หน้าครับทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมก็ยินดีกับชัยชนะด้วยครับน้อง